ก็ผ่านมันไปได้อย่างง่ายดายถัดมาคือยิมนาสติกชายขณะที่ซากาโมโตะกำลังปีนขึ้นสู่ด้านบนเพื่อนๆก็วางแผนจะผลักเขาให้ตกลงมาแต่ซากาโมโตะกลับตั้งท่าที่ชวนให้นึกถึงของเอนเมืองปิซ่าทำให้สาวๆชื่นชอบสุดๆทว่าเจ้าอ้วนก็ยังไม่ยอมแพ้ไปคือวิ่งผลักซากาโมโตะ
ท่านผู้ชม ผมเจอโปรอ่ะอีกท่านผู้ชม โปรวะโปรเดินนี่ล็อกหัวเอายิงแล้วทุกคนเอ เอสอาร์คุงอะไรเนี่ย พบศัตรูแล้วนี่ไงเพื่อนโปรโปรนี่โปรตายโปรตายโปรตายเพื่อนโปรตายโปรตายท่านผู้ชม
รองเท้าของเขามาด้วยกันแต่ซากาโมโตะยังคงไม่สะทกสะท้านแม้แต่น้อยเขาวิ่งพุ่งไปข้างหน้าเหมือน
โปรตายโปรตาย ไอโปร
ในพริบตาเขาทิ้งห่างคู่แข่งคนอื่นๆไปไกลลิบแต่เมื่อสาวน้อยรับไม้ผลัดจากซากาโมโตะน้ำลายของเขาทำให้ไม้นั้นลื่นและเธอทำมันหลุดมือความผิดพลาดของเธอเรียกเสียงเยาะเย้ยจากสาวๆคนอื่นแม้ว่าผลการแข่งขันจะแน่ชัดแล้วแต่เจ้าอ้วนที่เห็นสีหน้าเจ็บปวดของสาวน้อยคนนั้นก็ตัดสินใจที่จะกอบกู้ศักดิ์ศรีของเธอคืนมาเขาเริ่มถอดเสื้อผ้าออกขณะวิ่งไปพร้อมๆกันเขาทำการวิ่งแข่งจนจบภายใต้สายตาที่ตะลึงของคนทั้งโรงเรียนการกระทำนี้ได้เบี่ยงเบนความไม่พอใจของทุกคนให้ไปอยู่ที่ตัวเขาเองได้สำเร็จแต่เจ้าอ้วนคนนั้นกลับไม่สนใจเลยแม้แต่น้อยสิ่งที่เขาทำอย่างน่าอับอายนั้นกลับชนะใจสาวน้อยคนนั้นไปเสียแล้วซากาโมโตะกำลังแข่งกีฬาในโรงเรียนแต่ขนมปังชิ้นนั้นมันอยู่สูงเกินไปในขณะที่สาวๆคนอื่นเอามือปิดตาด้วยความงงจู่ๆร่างกายของซากาโมโตะก็เริ่มหมุนด้วยความเร็วสูงคุณครูมองด้วยความตกตะลึงสุดขีดเพราะนี่คือเทคนิคที่เขาเคยเห็นเมื่อหลายปีก่อนในป่าแอมะซอนมันคือวิธีเดียวกับที่จระเข้ใช้
ขอซ้ำหน่อยเฮ้ยเล่น Desert เฮ้ยเกมแหลกอะท่านผู้ชม ผมแหลกอะ คิดว่าจะผมคิดว่าผมจะไหวไหมท่านผู้ชม อยู่นู่นเหรอ อ๋ออยู่นู่นทำ เฮ้ย
โมโตะพุ่งทะยานไปข้างหน้าแต่
โอ้ท่านผู้ชมผมไม่รอดอ่ะ
แกไม่รอดแน่
คุณรู้ไหมครับว่าอาณาจักรมดมีขนาดใหญ่โตมากแค่ไหนในใต้ดิน คุณคงจะเคยเห็นวิดีโอที่เทโลหะร้อนลงไปในรังมดและแสดงให้เห็นว่าอาณาจักรมดนั้นซับซ้อนอย่างน่าทึ่งแต่
โอ้ท่านผู้ชมดูดิเจอโปรสองรอบติดอ่ะท่านผู้ชม
ค้นพบเข้ากับอาณาจักรมดโบราณ พวกเขาก็เทปูนซีเมนต์ลงไปใต้ดินเป็นเวลาต่อเนื่องในรังมดจนกระทั่งซีเมนต์สิบตันหายไปกับตาปูนนี้ทอดยาวไปในใต้ดินอยู่สองชั้นและเป็นที่พักอาศัยของมดตั้งพันล้าน
จะเหลือเหรอ ขนาดเนี้ย จะเหลือเหรอท่านผู้ชมบอกเลยว่าจะเหลือหรือไม่เหลือก็รู้ อยู่แรงสูงก็เป็นแย่อยู่อีริกมาสเตอร์จะไปเจอมาสเตอร์
จากทำความสะอาดสิบวัน อาณาจักรมดก็เกิดขึ้น พร้อมกับถนนทางหลวงที่เก็บของในบ้าน
โอ้ ยอุ้ยยิงแล้วยิงแล้วยิงจากหัวเนี่ยท่านผู้ชม
เชื้อรา คุณรู้ไหมครับว่าอาณาจักรมดมีขนาดใหญ่โตมากแค่ไหนในใต้ดิน คุณคงจะเคยเห็นวิดีโอที่เทโลหะร้อนลงไปในรังมด และแสดงให้เห็นว่าอาณาจักรมดนั้นซับซ้อนอย่างน่าทึ่ง แต่เมื่อนักวิทยาศาสตร์เหล่านี้ค้นพบเข้ากับอาณาจักรมดโบราณพวกเขาก็เทปูนซีเมนต์ลงไปใต้ดินเป็นเวลาต่อเนื่องในรังมดจนกระทั่งซีเมนต์สิบตันหายไปกับตาปูนนี้ทอดยาวไปในใต้ดินอยู่สองชั้นและเป็นที่พักอาศัยของมดอยู่พันล้านตัว
มา ตายท่านผู้ชม ล็อกหัวไป เฮ้ยเข้าหลังท่านผู้ชมเข้าหลัง เฮ้ยจ้าโอ้ท่านผู้ชม
หลังจากทำความสะอาดสิบวัน
เออโป เอ้ยจ้าเล่น
อาณาจักรมดก็เกิดขึ้น
เอ็ม พี ไฟว์ Desert อ่ะ
ตอนขึ้นแท็กซี่ ตอนเรียกรถ ตอนนี้รถติดอะเออไปเรียกคันหลังนะ
โอ้อยู่นี่ท่านผู้ชม
ไปโตเกียวทาวเวอร์ค่ะ คนไทยส่วนใหญ่บอกสถานที่ก่อนถึงจะได้นั่ง
โอ้ท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเจอโปรสองรอบติดแล้วครั